สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วผมในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยส่งตัวงาน macbook Pro หนุ่ม เอ สองสามสามแปด นะครับผมก็ลูกค้านะมาในการตัวหน้าจอนะผมมีแสงลอดนะครับผมเป็นจุดเป็นดวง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 นะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ช่างหนึ่งได้ทำการลองแก้ไขดูเบื้องต้นฮะก็คือลองลองเปลี่ยนตัวสายแพร backlight ตัวนี้ไปนะผมก่อนหน้านี้นะครับ นี่ ไม่หายนะครับผม นี่ตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้ไม่หายนะครับ ก็ตอนนี้ก็ช่างหนึ่งก็ได้ทำการลอง เปลี่ยนในส่วนของตัวสายแพร backlight ยกเส้นแบบนี้เลยนะผมก็คือมันจะอยู่ที่ใต้จอนะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนแล้วตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมก็คือในส่วนของตัวชุดไฟตรงนี้ฮะ นี่ ชุดไฟตรงนี้ครับมันมีปัญหานะครับผมนี่พวกตามจุดเนี่ยเป็นดวงๆตรงนี้ครับผมมันมีปัญหานะครับนี่ ก็หลังจากที่เปลี่ยนแล้วตอนนี้ก็ สวยงามเหมือนเดิมครับผมไม่มีแสงลอดแล้วนะครับนี่ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เจออาการประมาณนี้ฮะก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับผมทางเรายินดีให้บริการนะครับก็สำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งนะขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ